สวัสดีค่ะ นกแก้วค่ะเบอร์8นกเฮนแว็กสปาแอนด์บิวตี้นะคะ วันนี้วันออกพรรษาพอดีเนาะแต่งตัวนะ เป็นหญิงไทยใจงามมากเลยวันนี้ แต่งตัวเรียบร้อยมากวัดมานะคะ วันนี้มีโอกาสมีเวลาได้อัด YouTube ก็คือเรื่องถามมากันเยอะเยอะอันดับหนึ่งเลยคือเรื่องลบคิ้วล้างคิ้วกลบคิ้วนะคะ อาจารย์เห็นอาจารย์ทำใน YouTube ทั้งล้างทั้งลบมันใช้สีอะไรยังไงคะมันคืออะไรนะคะเรามาคุยกันเรื่องกลบก่อนกลบสี เรื่องกลบคือใช้สีเนื้อสีเนื้อแบบนี้นะคะ เปิดออกมาแอนยี่ห้ออะไรก็ตามอาจารย์ไม่ fix ยี่ห้อนะคะใช้ได้หมด แม่นี่เขาเรียกสีเนื้อนะคะ ที่สักเข้าไปในตัวของเรานี่แหละ เนี่ยสีเนื้อเขาเรียกว่าสีเนื้อหรือสีสกรีนนะคะ สีสกรีนหรือสีเนื้อเนี่ยเอาไว้ใช้ ทุกๆที่หรือหลายๆที่ที่ชอบสอนให้นักเรียนใช้ตัวนี้เลยนะคะ เวลาเกิดอาการที่จะสร้างโครงใหม่คิ้วใหม่แล้วเอาสีสกรีนไปอัดเลยนะคะ อาจารย์ไม่แนะนำอ่ะมันไม่ถูกต้องคุณลองคิดตามนะคะ พยายามฟังแล้วคิดตามว่าเอ้ยอาจารย์นกแก้วพูดถูกหรือเปล่า เมาส์มอยเกินไปไหมลองคิดตามนะคะ คุณทำงานมาคุณต้องเข้าใจว่าอะไรคือความจริงนะคะ ตรงไปตรงมาดีกว่า คือพวกนี้งานตัวนี้นะคะ สีสกรีนทุกยี่ห้อมันก็มีจุดเด่นของมันนะคะ ควรจะผสม fix เวลาที่จะลงสีสกรีน แต่ไม่ควรจะเก็บงานครั้งแรกด้วยสีสกรีน สีสกรีนใช้ได้ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ ใช้ได้ แต่คุณจะต้องเอาไปใช้ในงานที่ สมมติว่ามีคิ้วขึ้นมา สองหางเขาแก้ไปที่อื่นมีสองหาง ทีนี้คุณจะลบหางไหนอะหางบนหรือหางล่างอาจารย์แนะนำให้ลบหางล่างให้มันมีหางบนไว้จะแก้ง่ายถ้าทำข้างบนมันจะแก้ยากข้างล่างจะแก้ง่ายกว่า แล้วเราล้างก่อนล้างโดยใช้อะไรถามเข้ามาอีกอาจารย์ใช้สูตรหนึ่งอันนี้คือ สูตรของอาจารย์เอง อันนี้คือซื้อที่อื่นมา อันนี้คืออาจารย์ก็ซื้อมาแต่ทำสูตรของตัวเองเป็นสูตรหนึ่งกับสูตรสองซึ่งอาจารย์ค้นเจอด้วยตัวเองนะคะ สูตรหนึ่งจะใช้ล้างสไลด์ หรือรอยที่มันเกินมานะคะ ที่รอยที่มันเกินมาเป็นหางสองหางเนี่ยล้างไปเรื่อยๆล้างไปเรื่อยๆอันนี้คือน้ำยาล้างคิ้วค่ะ มันจะจางลงจางลงจางลงเรื่อยๆแล้วจนถึงที่สุดแล้ว เราค่อยเอาตัวนี้อัดเข้าไปเพื่อให้มันเนียน แล้วสีมันจะไม่มีโดดมีเด้งมีรอยขึ้นมา ถ้าคุณเอาไปอัดเลย โดยที่คุณไม่ล้างก่อนนะคะ สีที่คุณอัดไว้คุณคิดเหรอคะว่ามันอัดแล้วมันมิดมันอยู่เหรอคะยิ่งนานๆไปเหงื่อลูกค้าออกใครออกมันก็ยิ่งดันสีออกมาดันสีออกมา ไม่จบ พอไม่จบคุณอัดเข้าไปอีก อัดไปอัดมาตรงนี้นูนขึ้นมาเลยทีเนี้ย จริงไหมคะ ฟังแล้วร้องอ๋อตามเลยนะช่างบางคนเนี่ยอ๋อถึงบางอ้อละตรงที่อาจารย์แก้วพูดนี่แหละใช่เลย ยิ่งอัดยิ่งโปะยิ่งหนายิ่งนูนขึ้นมา ยิ่งทำให้ลูกค้ารู้สึก ตรงเนี้ยยิ่งเป็นรอยแบบสีเนื้อชัดเจนเด่นชัดแล้วเหมือนกากเหมือนเกลื่อนดูไม่เหมาะสม แล้วการใช้สีเนื้อ คุณต้องรู้ว่าคุณใช้ที่ไหน หัวคิ้วอาจารย์ไม่เคยสอนที่อื่นสอนไม่รู้ว่าเขาสอนทำไมหรืออะไรยังไงในความคิดของอาจารย์คือไม่อัดหัวคิ้วไม่อัดข้างบน โครงคิ้วข้างบนอัดได้แค่ข้างล่างเท่านั้นนะคะอันนี้คือสีสกรีนนะคะอัดที่อื่นแล้วน่าเกลียดมากนะคะเห็นด้วยไหมคะ เสร็จแล้วพอล้างเสร็จแล้วแล้วใช้สีสกรีนอัดได้อีกอย่างหนึ่งอันนี้คือพวกสไลด์นะคะถ้าเป็นลายเส้นอาจารย์ใช้น้ำยาสูตร2นะคะที่ใช้ไม่เต้าเพี้ยนนี่แหละ จุ่มแล้วสะกิด จุ่มแล้วสะกิดนะคะพวกนี้ มันทำจากกรดผลไม้ธรรมดานะคะมันไม่ใช่บางคนออกทางสมุนไพรยี่ห้อหนึ่งไหมที่เขากำลังใช้กันอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะคนละอย่างกันนะคะซึ่งตัวนั้นจะแรงไปสมุนไพรอีกตัวหนึ่งจะแรงไปแต่มันก็ใช้ได้ไหม ก็ได้ถ้าทำเป็นอะแต่ถ้ามือใหม่ไม่แนะนำให้ใช้เลยเพราะคุณทำไม่เป็นแล้วมันจะกลายเป็นแผลเวอะหวะอันนี้มันซอฟต์ลงมามันโอเคแล้วมันดีมากๆสำหรับลายเส้นแต่สไลด์ไม่ได้นะคะห้ามสไลด์ไม่ได้เลยตัวนี้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้งานให้ถูกประเภทหรือ คิ้วได้ทรงแล้ว โอเคเป๊ะเวอร์แล้วสวยแล้วแต่สีมันดำเกินไปใช้ AB drop อันนี้เขาเรียกว่า drop สีนะคะไม่ได้ล้างนะคะไอตัวนี้ drop สีเขาจะเขียนว่าลบรอยสักอะไรก็แล้วแต่อาจารย์มาใช้แล้วมันไม่ใช่มันกลายเป็น drop สี drop จากดำให้มันจางลงแต่ทรงไม่ต้องแก้ใช้ตัวนี้นะคะเพราะนี่งานคนละตัวกันอันนี้คล้ายๆสูตรหนึ่งอันนี้คล้ายๆสูตรหนึ่งที่อาจารย์ใช้อยู่ มันเป็นของตัวไซโคนะคะคล้ายๆสูตรหนึ่ง แต่ก่อนเคยใช้ก็โอเคหลังๆมาใช้แล้วมันไม่ค่อยโอเคนะคะอาจารย์ก็เลยไปใช้สูตรนี้ดีกว่าแพงขึ้นมาหน่อยแต่โอเคกว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะแรกๆทำมาเนี่ยคือน้ำยาน้อยมากแล้วก็ใช้ดีหลังๆมาเพิ่มน้ำยาแล้วก็ใช้ไม่ดี แปลกเหมือนกันก็เลยเลิกใช้แล้วนะคะเหลือไม่กี่กล่องก็จะไม่ใช้แล้วนะคะใช้เป็นสูตร1กับสูตร2สไลด์ลบตัวนี้ถ้าเป็นลายเส้นลบตัวนี้ถ้าเป็น drop สีใช้ AB นะคะ drop สีใช้ AB ลายเส้นใช้สูตร2ถ้าสไลด์ใช้สูตร1นี่คืออาจารย์ทำเองนะคะถ้าเป็น ตัวนี้ตัวสกรีนใช้ในงานที่เราล้างจนจางแล้วค่อยสกรีนลงไปนะคะตัวนี้ค่อยเอาลงไปงานจะออกมา smooth และก็สวยงามมากๆแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนิดนึงค่ะน้ำยาลบระหว่างสัก สมมติว่าคุณกำลังสักลายเส้นหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วมันเส้นมันเกินไปนิดๆนะคะใช้ตัวนี้ค่ะ แตะเข็มหรือแตะเต้าเพี้ยนสะกิด ที่มันเกินคือดีดสีออกมาได้เลยอะสะกิดสะกิดสีออกมาได้เลยนะคะตัวนี้นะคะ นี่เห็นไหมมีงานหลายตัวที่เรา อาจารย์ซื้อทุกที่อ่ะอาจารย์ไม่สนใจว่าจะอะไรยังไงซื้อทุกที่ที่เขาขายให้เราแล้วก็ดูสังเกตว่าของปลอมก็เยอะนะคะอย่าว่ามันมียาแมงป่องปลอมเจอมาแล้ว สีคนละสีกับแมงป่องแท้เลยจริงๆค่ะทุกอย่างมีของปลอมสีก็มีของปลอมนะคะสีก็มีของปลอมแล้วก็ยาชาของปลอมน้ำยาทาปากทาคิ้วก็ของปลอม มีมาแล้วทำมาแล้วใช้มาแล้วซึ่งมันค่อนข้างที่จะ เนาะ sensitive กับผิวหน้าเราเพราะฉะนั้นแล้วก็พยายามซื้อที่มันเป็นของแท้แพงขึ้นมานิดหน่อยก็โอเคอาจารย์ก็ซื้อนะคะ ให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีดีกว่ามันต่างกันไม่กี่บาทเครื่องเหมือนกันเครื่องที่เนี่ยเครื่อง Hydrogenic ขาย 7,000 นะคะ 7,000 ที่อื่นขาย 4,000 3,000 3,900 4,500 ก็มีแต่เอามาใช้แล้วมันเบากว่ากันเยอะเลยแล้วมันเครื่องมันเบาแต่เวลาทำเนี้ยดันแรงไอ้เครื่องยกขึ้นมาเบาแต่พอเรามันจี้ยิดมันดันแรงขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แต่เหมือนกันเลยนะคะยังมีเลยนะคะคือจนอยู่จนโหมีก๊อปเจอก๊อปมีแบบถูกเจอถูกอีกเยอะดินสอเหมือนกันดินสอก็เหมือนกันก็มี ซื้อมาไม่กี่บาทมีมาประกาศขาย 20-30 บาทเอามาใช้เละตุ้มเป๊ะเลยเหมือนกันเลยนี่ยี่ห้อเดียวกันด้วยพอมาใช้ใช้ไม่ได้พอเรามาซื้อราคานี้โอเคมันใช้ได้นะคะก็เลย มันน่าจะอย่างนั้นดีกว่าเราเคยซื้อที่ไหนแล้วดีเขาขายเห็นไหมขนาดเราซื้อของเขาซื่อสัตย์กับเราแม้ครั้งแพงเรายังซื้อ เพราะเขาซื่อสัตย์กับเราของเขาดีจริงเหมือนทำคิ้วเหมือนกันถ้าราคาแพงลูกค้ามองว่าราคาแพงแต่ทำแล้ว perfect ทำออกมาแล้วนะ มันสวยอะมันสวยชัวร์คือเหมือนเอาเงิน 7,900 มาซื้อคิ้วอยู่ได้ปี2ปีอย่างเงี้ยสวยชัวร์เอาไหมต้องถามตัวเองก่อนถึงเข้ามาทำคิ้วนะคะถ้าคุณจะไปทำ 2,000 2,000 3,000 เรื่องหมอกระเป๋าหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เสี่ยงเอาก็แล้วแต่ up to you เลยแล้วแต่คิดนะคะต้องถามตัวเองถ้าทำที่นี่กับอาจารย์อาจารย์บอกว่าคือสวยสวยชัวร์ สวยแน่นอนนะคะถ้าทำใหม่ยิ่งสวยสุดๆเลยแหละอันนั้นคือ 100% นะคะ 7,900ซื้อไหม <laughs> ว่าเล่นหวยหรือว่าทำอะไรยังมากกว่านี้อีกนะคะถ้าเราซื้อความสวยซื้อค่ะถูกได้ดีไม่มีในโลกนะคะแต่ถ้าสมมติว่าไปทำถูกๆทุกอย่างมันก็ต้องถูกตามเข็มก็ต้องถูกตามทุกๆอย่างสีเสืออะไรก็ต้องทำถูกตามราคานั่นแหละค่ะก็แล้วแต่จะคิดมันนานาจิตตังเนาะแต่ที่แน่ๆคุณหา case study เขาให้ได้อย่าเชื่อรูปหน้าร้านเด็ดขาดร้านใดก็ตามนะคะแม้ให้ลูกศิษย์อาจารย์จะบอกคุณอย่าใช้รูปหน้าร้านโดยไปก๊อปเขาในเฟซมา ให้คุณเอารูปคุณจริงๆฝีมือดีๆจริงคุณแปะหน้าร้านไปเลยเนี่ยฝีมือเราพอลูกค้าลงมาทำปุ๊บฝีมือช่างจริงๆนะทำได้เหมือนกันเดะเลยแล้วคุณจะภูมิใจค่ะ ใช่โอ้อยู่หน้าร้านแล้วสวยๆพอออกมาแล้วเป็นอย่างนี้อาจารย์ลูกค้าบ่นทุกวัน เห็นหน้าร้านเป็นสามมิติหกมิติโอ้ลูกค้ามโนว่ามันสวยเพราะเขาใช้เครื่องเขาใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกทำสีทำคิ้วออกมาโหดูดีแล้วก็สามารถสิงลูกค้าได้เลยเอ้ยต้องเป็นอย่างนี้นะต้องอย่างนั้นต้องมาแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำคอยตามเขาลุกขึ้นมาคนละเรื่องเลย ไม่ใช่คุณต้องคิดไม่ใช่นึกจะทำคิ้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำวันนี้เลยขับรถยนต์ไปทำวันนี้เลยไม่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วคิดเยอะๆหาดูดีๆว่ามันอะไรมันวางอยู่บนหน้าผากคุณนะคะปากเนี่ยมันสักไม่ครบไม่ขอบไม่เต็มมันก็ยังโอเคนะคะสักตานี่ก็ต้องระวังนิดนึงตาก็เหมือนกันระวังเรื่องความติดเชื้อตานี่ก็อันตรายนะคะติดเชื้อแต่คิ้วเนี่ยมันวางประจานตัวเองอยู่หน้าผากเลยเวลาแปะคอนซีลเลอร์หรือว่าแต่งหน้ามันจะยากยุ่งยากมากเรื่องถ้าใครเป็นสถานะอยู่แบบนี้อยู่ตอนนี้เห็นอาจารย์นกแก้วคุยอยู่ทุ่มหัวเราะกากเลยทุกคนโทรมา <laughs> บางทีหัวเราะมา รับสายฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลคุยเรื่องอะไรหัวเราะขึ้นมา แล้วบอกฮัลโหลคุยอยู่นะคะคุยกับใครอะไรเงี้ยคือขำเพิ่งปิด YouTube อาจารย์เมื่อกี้ก็เลยขำตัวเองอาจารย์พูดตรงเป๊ะเลยตอนนี้เนี่ยจะออกจากบ้านก็ออกไม่ได้เป๊ะไปหมดเลยเนี่ยเปาะแปะคอนซีลเลอร์เต็มหน้ากว่าจะออกจากบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าอาจารย์เหมือนมันนั่งอยู่ที่บ้านเห็นเลยว่าอาการเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่นั่งที่บ้านหรอกค่ะเจอลูกค้าที่นี่แหละค่ะมาวันนึงเป็น 5-6 คนมาคุยแต่เรื่องคิ้วพังคิ้วพังคิ้วพังมันก็เลยกลายเป็นชินแล้วก็ อาจจะทุบไปก็เห็นว่าแต่ละคนขำเป็นตัวตลกตัวเองเป็นตัวตลกไปไหนก็ตามคนมองแต่คิ้วแต่คิ้วบางคนก็กลายเป็นตลกบางคนก็ไม่ออกกล้าออกจากบ้านมันก็แล้วแต่ว่าใครจะ sensitive หรือใครจะรู้สึก feel ตรงนี้มันจะรู้สึกแย่ขนาดไหนกับใครแต่ละคนนะคะเป็นนกแก้วนะคะคุยกันเรื่องสีเอ้ยไม่ใช่น้ำยาลบคิ้วล้างคิ้วกลบคิ้วแล้วนะคะสนใจเรียนนะคะเรื่องลบคิ้วล้างคิ้วกลบคิ้วกับอาจารย์นกแก้วได้วันที่12 13 14 มกราคมนี้นะคะสนใจอะไรยังไง add ID LINE เข้ามาค่ะ NOKKEAW 888 นะคะสำหรับ ID LINE นกแก้วถ้าเป็นเบอร์โทร 0863094446 ค่ะหรือเบอร์ร้าน 042-932-932 วันนี้หมดเวลาของนกแก้วแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ